เราจะมาถอดใบพัดนะครับ ถอดทั้งฝาเลยนะครับ ออกง่ายนะครับ ถือว่าออกง่าย ตัวมันจะออกยากนะครับ ถ้าออกยากเราต้องได้ใช้ไฟเผานะครับไฟลมนะครับ ตัวนี้ถือว่าออกง่ายนะครับ เราเกี่ยวทั้งฝานี่เลยนะครับเกี่ยวทั้งฝานี่ เพราะว่าสองขามัน มันเข้ามันไม่มีแรงนะครับ มันเล็ก ถอดละถอดละ ถ้ามีบล็อกยิงนี่จะเร็วกว่านี้นะครับ ตัวนี้มันบาน เคาะมันบาน เรียบร้อย ออกแล้ว นี่เป็นงานโอเวอร์ฮอนนะครับ เปลี่ยน ลูกปืนเปลี่ยนเบลิ่งสองข้าง นะครับ ขดลวดยังดีอยู่นะครับ ปืนดังนะครับตัวนี้ มอเตอร์ทำ มอเตอร์เครื่องลูกทำลูกชิ้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สิบ เอ็ดกิโลวัตต์นะครับ สิบห้าแรงนะครับ ดูขดลวดขดลวดยังสวยอยู่เลย ขดลวดยังปิ้งอยู่เลย ของนอกอยู่เลยนะครับยังไม่เคยพัน เราก็จะโอเวอร์ฮอนนะครับโอเวอร์ฮอนเปลี่ยนเบลลิ่ง ไปแค่นี้แหละ